สวัสดีค่ะ พี่มิงนะคะ จากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลน้องๆรู้หรือเปล่าคะว่าคณะของพวกเราเนี่ยมีกี่สาขา และจบไปสามารถทำงานอะไรได้บ้าง ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ
ภาคอนามัยชุมชนค่ะ เราเรียนวิทยาศาสตร์ที่ผสมผสานการวิเคราะห์ข้อมูล การสำรวจชุมชน รวมไปถึงการวางแผนเพื่อให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดีค่ะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขหรือทำงานในกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ค่ะ
วิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ จุดเด่นของเรานะคะ เรียนเพื่อผลิตอาหารที่ปลอดภัยและส่งเสริมสุขภาพค่ะ สามารถที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์การอาหาร ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารสุขภาพได้เลยค่ะ
สาขาโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารค่ะเรียนเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการค่ะ โดยเราจะนำอาหารเนี่ยมาเป็นตัวส่งเสริมสุขภาพแก่คนในชุมชนและคนทั่วไปนั่นเองค่ะ จบไปแล้วก็จะทำงานได้เป็น สอง อาชีพหลักๆนะคะ ก็คือนักโภชนาการและนักกำหนดอาหารในโรงพยาบาลต่างๆ หรือว่าในหน่วยงานต่างๆค่ะ
สาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ ในส่วนของสาขานะคะ ก็จะมีการบริการทางด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพค่ะ โดยจะเน้นถึงการประเมินผลกระทบของสุขภาพนะคะ ที่มาจากมลพิษและก็ปัญหาจากสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุข นักวิชาการสิ่งแวดล้อม หรือจะเป็นผู้ประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือมลพิษก็ได้ค่ะ
ภาคอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยครับ จุดเด่นของสาขาเรานะครับ ดูแลความปลอดภัยในที่ทำงานครับ โดยทั้งประเมินความเสี่ยง วิเคราะห์อุบัติเหตุและดูแลสุขภาพของคนในโรงงานหรือว่าในองค์กรต่างๆครับ เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพครับ แต่ไม่ใช่แค่อาชีพนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ก็มาศึกษาที่คณะเราดูครับ
น้องๆ สามารถติดตามการรับสมัครนักศึกษาใหม่ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหิดลหรือในเว็บไซต์ของคณะสาธารณสุขเราได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมอ่านรายละเอียดแล้วก็คำชี้แจงให้ครบถ้วน เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในการมาเรียนที่นี่ค่ะ